ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีที่สวยครับ ราคาก็เบาๆครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันหยุดนะครับ วันที่ 4 ของเดือนพฤษภาคมนะครับ รอบจะส่งนะครับจะส่งได้ วันอังคารนะครับไปรษณีย์เปิดทำการนะครับ วันที่ 7 นะครับ ผมส่งไปรษณีย์อีเม็กนะครับ ส่งด่วนนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ ค่าจะส่งเหมากี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับ ราคา 50 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนนะครับ ก็มีปลายทางนะครับ ปลายทางคือ 70 บาทนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ต้นนี้ครับเพิ่งได้มาใหม่ครับ ท้าวสหัสบดีนะครับนี่ สวยๆเลยครับป้ายๆอย่างนี้ครับ ได้มาในนามท้าวสหบดีนะครับ ผมนะครับ นี่อยู่ในกระถาง 5 นะครับ อันนี้ก็ราคาเบาๆครับ 150 บาทนะครับ เป็นบอนใบยาวๆเหมือนใบหอกนะครับ ท้าวหัสบดีนะครับ นี่ครับสหบดีนะครับแหมพูดจะผิดนะครับ นี่ราคาก็เบาๆครับ 150 บาทนะครับ มาต่ออีกครับ กระถางนี้ครับ อันนี้เป็น พรรัตนะนะครับนี่อยู่ในกระถาง 6 นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับนี่เบาๆเลยครับ เป็นบอนป้ายนะครับ เป็นไม้แลเขาสมัยหนึ่งครับ พรรัตนะนะครับ สวยนะครับ อยู่ในกระถาง 6 นะครับ ไม้ทรงพุ่ม ทรงต่ำๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆเลยครับ 100 บาทเท่านั้นครับ อยู่ในกระถาง 6 ครับ วันนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่อยู่ในกระถาง 5 นะครับ หลอดใหม่ก็สวยมาแล้วนะครับ ลูกไม้นะครับ ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยครับ ต้องเอาไปลุ้นนะครับ ลูกไม้เมล็ดนะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ราคา 90 บาทครับ อยู่ในกระถาง 5 นะครับ มี 2 กระถางนะครับเหลือ 2 กระถางนี้ครับ อันนี้อีกกระถางครับ เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับนี่สวยๆเลยครับ ป้ายสวยๆพ่อแม่เขาผมไม่แน่ใจนะครับ พอดีผมไม่ได้เป็นคนผสมเองนะครับ นี่เอาไม้ต่ออีกทีนะครับ ราคาเบาๆครับนี่ครับ 90 บาทครับ กระถางที่ 2 นะครับลูกไม้เมล็ดนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่อยู่ในกระถาง 6 นะครับ ป้ายนะครับนี่ป้ายสวยๆนะครับนี่ติดป้ายนะครับ สีออกจะชมพูโอรสนะครับ อันนี้ขอราคาก็เบาๆนะครับ 100 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับกระถางที่2นะครับ เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่ อยู่ในกระถาง 5 กระถาง6นะครับ2กระถางนะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับ ราคา 100 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับ อยู่ในไม้ก็ราคาจับต้องได้ครับ กระถางที่2นะครับ 100 บาทครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับนี่ถ่ายให้ดูชัดๆช้าๆนะครับ ป้ายสวยๆเลยครับทรงพุ่มๆนะครับ 100 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพญาดำรงนะครับเป็นปอนป้ายอีกอย่างนะครับอันนี้มาต่ออีกทีนะครับขอราคานิดนึงครับ150 บาทนะครับพญาดำรงนะครับ นี่ป้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ได้มาในนามเดี๋ยวแป๊บครับ เพชรติวานนท์นะครับเป็นบอนป้ายนะครับ ป้ายสวยนะครับอันนี้ก็ มาต่ออีกทีนะครับ นี่ครับหน้าไม้สวยนะครับเพชรติวานนท์นะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับราคาก็ตามหน้าไม้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับเป็นหน้า เดิมเขานะครับเป็นหน้าจดทะเบียนนะครับนี่สวยๆอย่างนี้นะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับมณีล้อมเพชรนะครับอันนี้ขอราคา100 บาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับนี่สวยๆนะครับ ราคา100 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับนี่อันนี้ป้ายสวยนะครับปูกันหานะครับอยู่ในกระถาง5นะครับ นี่ ไม่ได้ว่าป้ายเผือกนะครับนี่บอนโตเร็วนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอราคา120 บาทนะครับ อันนี้เป็นมณีเมขลานะครับ นี่ครับมณีเมขลานะครับเป็นบอนกาบนะครับ นี่สวยๆเลยครับอันนี้ขอราคา100 บาทเท่านั้นครับอยู่ในกระถาง6นะครับ ราคาเบาๆครับวันนี้ครับคลิปนี้นะครับ มาต่อทางนี้ครับ เศรษฐีเงินล้านแล้วก็ต้องมานี่ครับอันนี้ร่ำรวยนะครับนี่ สวยๆเลยครับ ร่ำรวยนะครับอันนี้ขอ80 บาทเท่านั้นครับ ร่ำรวยแล้วก็ต้องมหาเศรษฐีนะครับนี่มหาเศรษฐีนะครับอันนี้ก็ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับนี่ป้ายสวยนะครับ นี่สวยครับอันนี้ชื่อดีเป็นมงคลนะครับสองอย่างนี่ครับสองสามอย่างนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ อันนี้เศรษฐีเงินล้านนะครับอันนี้ร่ำรวยอันนี้ เป็น มหาเศรษฐีนะครับแหมจำชื่อ ไม่ค่อยได้นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น เดี๋ยวแป๊บนะครับ รัตนบารมีนะครับนี่ จำชื่อไม่ได้ต้องดูป้ายอีกทีนะครับ รัตนบารมีนะครับอันนี้ขอ90 บาทนะครับเป็นไม้ที่แบบสวยนะครับอยู่ในกระถางห้ารัตนบารมีนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นมหาชัยนะครับนี่ครับขอราคา70 บาทนะครับ กระถางย่อมลงมานะครับ อันนี้ขอ50 บาทครับมหาชัยนะครับอันนี้กระถางหนึ่งครับอันนี้ขอ70 บาทครับจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับอยู่ในกระถาง6นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนางรากสดนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ขอ70 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ สวยๆเลยครับไม้ราคาเบาๆนะครับวันนี้ครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ นี่ครับอันนี้จะอยู่ในกระถาง6นะครับ มี2ต้นนะครับ นี่ครับเป็นชมพูพานนะครับ นี่2ต้นนะครับชมพูพานนะครับ อันนี้ขอ150 บาทนะครับ2ต้นในกระถาง6นะครับ ชมพูพานนะครับใครที่ชอบบอนป้ายๆชมพูชมพูนะครับ นี่ครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นหนุมานนะครับ นี่หนุมานสืบมคานะครับนี่ จะไปป้ายอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับหนุมานสืบมคานะครับอันนี้ขอ100 บาทเท่านั้นครับ ตับหนุมานนะครับ นี่บอนเก่าๆแล้วนะครับอันนี้เป็นหนุมานเชิญธงนะครับไม้แยกหน่อนะครับ นี่อยู่ในกระถาง6นะครับขอราคา100 บาทเท่านั้นครับราคาก็เบาๆนะครับ หนุมานเชิญธงนะครับ ต่อมาทางนี้ครับอันนี้หนุมานขัดสมาธินะครับ นี่จะเป็นสะโพกใหญ่ๆนะครับขัดสมาธินะครับ ราคา100 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆอยู่ในกระถาง6นะครับ แป๊บสักครู่นะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนป้ายนะครับนี่ ป้ายสวยๆอย่างนี้ครับแผงมาจากเจ้าจักรพรรดินะครับเป็นมงกุฎจักรพรรดินะครับนี่ สวยๆนะครับมงกุฎจักรพรรดินะครับ นี่ครับขอราคา90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ นี่ป้ายสวยนะครับเลี้ยงไว้นานแล้วครับนี่90 บาทไม่แพงนะครับ เป็นบอนป้ายครับใครที่ชื่นชอบเป็นบอนป้ายนะครับอันนี้เป็น เดี๋ยวแป๊บนะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับนี่อันนี้ก็ป้ายสวยนะครับนี่หลอดใหม่มานี่สวยมากเลยครับ อันนี้ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับเพชรเมืองนนท์นะครับนี่ บอนป้ายใครที่ชื่นชอบบอนป้ายๆนะครับนี่ได้เลยครับ สวยๆเลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น ไม้ทิ้งหัวไว้นานครับนี่ขึ้นมาครับตีเป็นลูกไม้กันแล้วกันนะครับ นี่มีใบเดียวขึ้นมาครับไม้ลงหัวนะครับอันนี้ขอ150 บาทนะครับนี่เป็นลูกไม้ครับ ตีเป็นลูกไม้กันแล้วกันนะครับนี่สวยๆนะครับ150 บาทนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ150 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นชินบัญชรนะครับเป็นสายเข้มๆเรานะครับ นี่ราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่ในกระถาง5ครับ100 บาทเท่านั้นครับ มานี่มี2กระถางนะครับนี่ชินบัญชรนะครับ2กระถางที่2นะครับ100 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนางกิรินีนะครับนี่กิรินีเทวีนะครับนี่สวยๆเลยครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆครับวันนี้ไม่ถึง100นะครับ อันนี้เป็นปลาบูทองครับนี่ สวยเลยครับ ส่งพุ่มลงนะครับต่ำๆนะครับ อันนี้ขอราคา80 บาทเหมือนกันครับราคาเบาๆนะครับ มาต่อครับ อันนี้เป็นบอนเก่าๆเรานะครับ อันนี้เป็นเท้านะครับ เท้าทศรสนะครับ เป็นบอนกัดสีป้ายๆนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เท้าทศรสนะครับ เป็นบอนเก่าเรานะครับนี่สวยๆอยู่ในกระถาง6นะครับ มีหน่อขึ้นมาแล้วครับนี่เท้าทศรสนะครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ขอราคา120 บาทครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ดูป้ายอย่างนี้นะครับ เท้าทศรสนะครับ เลี้ยงไว้นานแล้วนะครับ นี่ครับราคา120 บาทครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนาลีนะครับ นาลีบุรพานะครับ ป้ายอย่างนี้นะครับ ป้ายประมาณนี้นะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทครับ อยู่ในกระถาง5นะครับ อันนี้มี2ต้นเลยนะครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ยักษ์นะครับ ยักษ์อินทรชิตนะครับ เป็นอินทรชิตหน้าทองนะครับนี่ใบล่าสุดนี่ป้ายอย่างนี้สวยอย่างนี้เลยนะครับ อินทรชิตหน้าทองนะครับนี่อยู่ในกระถาง5นะครับ ยักษ์อินทรชิตนะครับ อินทรชิตหน้าทองนะครับ ขอราคา150 บาทนะครับ ราคาเบาๆครับ ยักษ์ครับ ตับยักษ์นะครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์ปักหลั่นนะครับนี่ หน้าไม้ป้ายอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ในกระถาง6นะครับ ยักษ์ปักหลั่นนะครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ ป้ายนะครับ มาต่ออีกกระถางครับ อันนี้ก็เป็นตับยักษ์อีกอย่างครับ อันนี้เป็นยักษ์ลุนพักนะครับเนี่ยดูหน้าไม้นะครับ สวยนะครับ ไม้อันนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับ ผมไว้นอกตู้นะครับ หน้าไม้สวยนะครับ นี่ครับ ราคา150 บาทนะครับ ยักษ์ลนพักนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้ก็เป็นยักษ์นะครับ ยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ เป็นลายไทยเลยครับ เป็นไม้ลงหัวแล้วนะครับ นี่ขอราคา120 บาทนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้เป็นตับจังหวัดนะครับ อันนี้ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่เป็นตับจังหวัดนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่อยู่ในกระถาง6ครับ ล้นกระถางแล้วนะครับ อันนี้ขอราคา150 บาทครับ ไม้ลงหัวแล้วครับ อันนี้เป็น โสธรนะครับ นี่ครับ ไม้ก็ลงหัวครับ สูงสูงแล้วนะครับ สีโสธรนะครับ นี่ครับ ไม้แตกหน่อขึ้นมาแล้วครับ ล้นกระถางนะครับ สีโสธรนะครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับ ก็ยังไงสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ จะส่งได้รอบจะส่งเป็นวันอังคารนะครับ ไปรษณีย์เปิดทำการนะครับ นี่ครับ ก็ค่าจะส่งเหมาเหมาขีดต้นขีดถางก็ได้ครับ ราคา 50 บาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็ปลายทางมีนะครับ 70 บาทนะครับ ยังไงวันนี้ยังไงก็ช่วยกดติดตามช่องถาวรบอนสีด้วยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ